You. California dreaming about you.
มาแล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม TONY GAA นะครับ วันนี้ครับผมมีคลิปปล้นย้อนหลังครับมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสูตรปล้นขึ้นไททันนะครับ ถ้วยที่ผมขึ้นไททันนี้ผมขึ้นมาได้เกือบ 2 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาอัดคลิปสักทีนะครับ ก็เลย จะเอาคลิปบางส่วนมาให้ดูกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับมาถึงคลิปที่1ครับ เป็นบ้าน 11 ครับ ป้อมนี่โหดมากๆ แล้วก็กำแพงด้วย ผมได้ลงจากทางซ้ายบนครับ เป็นยักษ์เป็นหน้ากระดาน แล้วก็ wizard bowler เปิดทางด้วยระเบิดครับ แล้วก็ลงฮีโร่มาทั้งหมด หลังจากนั้นก็ลงนางฟ้ามาแล้วก็ทหาร clan ครับ ทหาร clan ของเขาได้ออกมาแล้วเป็นยักษ์ทั้งหมดเลยนะครับ ไปดูฝั่งพี่คิงของเราครับ โดนป้อมเหยี่ยวสอยไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแกอึดพอสมควรฮะ และส่วนด้านในครับเป็นอินเฟโนครับกำลังจี้ที่ยักษ์ของเราอยู่ และป้อมเหยี่ยวได้ยิงมาอีกแล้ว โอ้โห โดนใคร โดน bowler ของเราแล้วก็ยักษ์ด้วยใช่ไหม น่าจะใช่ครับ ดูไม่ทันเลยนะ เพราะมันแบบดูชุลมุนมาก ป้อมเหยี่ยวนี่แบบขยันทำงานจริงๆนะครับ ยิงตลอดเลย แกทำอย่างกับบ้านผลิตกระสุนเองอย่างนั้นแหละนะฮะ คิงของเราครับได้เข้ามาด้านในเรียบร้อย เหลือฮีโร่ครบเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าคิงเรากำลังจะตายแล้ว ป้อมอินเฟโนได้พังเรียบร้อยครับ เหลือป้อมเหยี่ยวป้อมที่อันตรายที่สุด นางฟ้าเหลืออยู่3ตัวด้วยกัน wizard อีก3ด้วย ตอนนี้ครับเราได้มา 57% 2 ดาวแล้ว 58 แล้วฮะ จะได้ถึง 60 ไหม queen ของเราโดนล็อกเป้าครับ แต่โอ้โห skill ทัน Grand Warden โดนแทนซะงั้น Grand Warden ถามนะ น้องสาวเอาตัวรอดคนเดียวโยนขี้พี่เลยนะ queen ตอบ เห็นพี่ชอบกินนี่ก็เลยโยนให้3ก้อนเลย <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พูดคำหยาบไปนิดนึง 66% ครับ กดออกเรียบร้อย ได้มาทั้งหมดครับ 66% 2 ดาว ส่วนทองผมก็ได้มา 200,000 กว่า น้ำม่วง 500,000 กว่า น้ำดำ 4,000 กว่า แล้วก็ถ้วยได้มาอีก 10 ถ้วยครับ ทหารก็มีตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ 2 ต่อเลยดีกว่า มาถึงคลิปที่ 2 ครับ เป็นบ้าน 11 ครับ แต่ว่าป้อมนี่แบบไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เท่าบ้านเมื่อกี้ครับ แต่ว่ากำแพงแกนี่แบบแข็งมาก ลงแบบมุมเดิมครับ รอบนี้ ระเบิดมาเปิดทางครับ แล้วก็ลงนางฟ้ามาทั้งหมด ลงฮีโร่มาทั้งหมด แล้วก็ทหาร clan ที่เหลือ แล้วก็ป้อมเหยี่ยวได้ยิงมาแล้วครับ โดนคิงของเราแต่ว่าแกรนโบเดนได้ช่วยคิงโดยการ skill ตัวเองครับ ตอนนี้เข้าไปแล้วกำแพงชั้นที่ 1 แล้วก็ยักษ์ได้เข้าไปกำแพงชั้นที่ 2 แล้ว คิงของเราครับชอบเดินออกด้านนอกเข้ามาแล้วครับชั้นที่ 2 ป้อมเหยี่ยวกับป้อมอินเฟโนยังไม่พังเลยสักป้อมครับ แต่ว่ากำลังจะพังในไม่ช้า พังแล้วครับ1ป้อม2ป้อมแล้ว เหลือแค่ป้อมเหยี่ยวป้อมที่อันตรายที่สุด ผมกลัวป้อมนี้มาก บอกไว้เลย เหลือถังทองอยู่2ถัง ถังน้ำม่วง1ถัง แล้วก็ถังน้ำดำ1ถังครับ โอ้โห ณ จุดนี้ได้มาเกินคาดครับ ได้น้ำม่วงมาแล้วโอ้โหแบบเยอะมาก 500,000 กว่า ส่วนน้ำดำก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ครับได้มา 77% 2 ดาวแล้วคิงของเราครับรู้สึกว่าแกจะไม่ชอบใช้สมองชอบใช้แต่กำลังนะ ฟันแต่กำแพงอย่างเดียวเลยนะ <laughs> พี่แกนี่แบบโหดมาก พี่คิงครับจะไปทางไหนฟันกำแพงครับฟันกำแพงอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลยนะก็สโลแกนก็บอกกับแกอยู่นะครับว่าใช้แต่กำลังเป็นสมองใช้ไม่เป็นนะฮะ แต่ว่ายักษ์ของเราครับเดินอ้อมมาด้านนอกครับมาเก็บป้อมที่กำลังอัพอยู่นะฮะ ส่วนควีนครับเดินมาทางซ้าย เก็บป้อม mortar เรียบร้อยครับแล้วก็เครื่องขุดต่อเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วครับแค่เก็บ 100% ได้ก็พอแล้ว 95% ขอกดเร่งเป็นระดับ 4 เลย เหลือแค่ 2 อย่างอีก 1 อย่างครับ เป็น บ้านช่าง ได้มา 100% เต็มครับ รอบนี้ได้ทองมา 500,000 กว่าน้ำม่วง 500,000 กว่าน้ำดำ 2,000 กว่าแล้วก็ถ้วยอีก 6 ถ้วยครับ ไปดูคลิปที่ 3 ต่อเลยดีกว่าครับ เอาละมาถึง replay ที่ 3 ครับเป็นบ้าน 11 เหมือนกันบ้านนี้แต่ว่าป้อมไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับอยู่ในเครื่องขุดนี่แบบโอ้โหเยอะมากครับ พวกทองพวกน้ำ รอบนี้ครับเราไม่ได้เอา Grand Warden มาด้วยเพราะว่ากำลังอัพอยู่นะครับ ป้อมเหยี่ยวได้ยิงมาแล้ว 3 ลูกครับ ลงน้ำยาเขียวไปแล้ว แล้วก็ฐานได้เข้ามากำแพงชั้นที่ 2เรียบร้อยครับ พังป้อม เหยี่ยวเรียบร้อย ตอนนี้คิงเลี้ยวไปทางขวา จะโดน Inferno จี้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าพี่คิงแกจะไม่รอดนะฮะ แต่ว่าป้อมอีกป้อมหนึ่งครับป้อม Inferno พังเรียบร้อย queen ของเราครับฉลาดมากเดินอ้อมมาเก็บบ้านครับ แต่ว่าก่อนอื่นเก็บเสาไฟก่อนเลย อุ้ยนางฟ้าของเราโดนระเบิดลูกโป่ง X-Bow ของเขาตั้งยิงอากาศด้วย ได้มา 58% 1 ดาวแล้ว ตอนนี้เรามาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน แต่ว่าบ้านนี้ได้แน่นอนแล้ว2ดาวแน่นอนครับ 65 จะได้ถึง 70 ไหม ถ้าทางจะได้ครับเพราะว่าธนูยังไม่ลงอีก3ตัวเนี่ย ได้มา 70% ก็กดออกเลยครับ เพราะว่าควีนของเราจะชีวิตลดน้อยลง กดออกเรียบร้อยครับ รอบนี้ก็ได้มาทั้งหมดครับ 71% 2 ดาวทองก็ 500,000 กว่าน้ำม่วง 3,000 กว่าแล้วก็น้ำดำ 2,000 กว่าถ้วยอีก 4 ถ้วยครับไปดูคลิปที่ 4 กันต่อเลยดีกว่า มาถึงคลิปที่ 4 ครับเป็นบ้าน 11 แต่ว่าป้อมยังไม่แข็งเหมือนบ้านที่ 3 เลย ลงยักษ์มาเป็นหน้ากระดานแต่ว่ารอบนี้ลงห่างกันนิดนึงเพราะว่ามันเป็นบ้านกว้าง ลง bowler มาครับเป็นหน้ากระดานเหมือนกัน แล้วก็ลงนางฟ้ามา ขอ 50% ก็พอแล้วนะครับสำหรับบ้านแบบนี้ เพราะว่ามันชอบเดินวนมาก ป้อมเหี่ยวทำท่าทางจะยิงแต่ไม่ทันครับเราแช่ไว้ก่อน พี่คิงของเราครับเดินออกนอกอีกแล้วครับไม่เข้ากำแพงชั้นที่2เห็นไหมครับที่ผมบอกมันเดินวนครับ แต่ว่า bowler นี่แบบไม่ชอบเดินวน จะเข้าในนะส่วนมาก น้อง queen ของเราครับฉลาดมากครับยิงที่ป้อมเหยี่ยวก่อนเลยแล้วก็ค่อยยิงบ้านนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ยักษ์ของเราไปเก็บป้อมเสาไฟครับ queen ก็เก็บบ้านไปเรื่อยๆ ตอนนี้ครับได้มา 44% แต่ยังไม่ได้ดาว แต่ได้1ดาวแน่นอนครับเพราะว่าบ้านเก็บอยู่โอเคเรียบร้อย 47% แล้วทหารที่ผมยังไม่ลงก็มีธนูอีกประมาณ 5-6 ตัวลงไปแล้วครับ ตอนนี้ 50% เรียบร้อยครับกดออกเพราะว่า queen ของเราจะตาย ได้มา 50% 2 ดาวทองก็ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 ฮะแล้วก็น้ำม่วง 300,000 กว่าน้ำดำ 3,000 เกือบ 4,000 ถ้วยก็อีก 4 ถ้วยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ 5 กันเลยครับคลิปสุดท้ายครับ เอาละครับมาถึง replay สุดท้ายครับ เป็นบ้าน 11 เหมือนกันแต่ว่าป้อมก็ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะฮะ รอบนี้เราลงจากทางขวาบน แล้วก็ลง king แล้วก็ queen แล้วก็ทหาร clan นางฟ้า ป้อมเหยี่ยวครับได้ยิงออกมาแล้วครับ โดนใครโดน king ของเราครับโดน king ก่อนทุกทีนะครับ สังเกตไหม เก็บป้อม Inferno แล้วครับ1ป้อม โอ้โหแบบ ชุลมุนมาก แต่ว่ารอบนี้ครับเข้าไปจุกที่เดียวกันหมดเลย สังเกตไหมครับ ได้บ้านมาเรียบร้อยครับ 31% ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเสียถ้วย เหลือป้อม Inferno อีกแค่ป้อมเดียว ขอเก็บให้ได้หน่อยเถอะ แต่ก็ไม่ทันครับเพราะว่า bowler เราเลือดน้อยน้อยมาก ได้มาแล้ว 43% 1 ดาว King กับ Queen ครับเรายังไม่ skill เลย แต่ว่าป้อม Inferno นี่อันตรายมากเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้เลย skill Queen เรียบร้อยแต่ว่า Queen ไม่มายิงป้อม Inferno ครับ เดินออกไปเก็บพวกถัง โอเคได้มาแล้ว 55% 2 ดาวครับ ส่วนที่ว่าจะได้เพิ่มอีกเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอ้โหป้อม Inferno นี่แบบลุยเลยลุยแหลก แค่ป้อมเดียวก็เอาอยู่แล้วนะเนี่ยเพราะว่า Queen ของเราไม่เข้าไปในรัศมีของ Inferno ถ้าเข้าไปนี่อาจจะช่วยทหารได้แบบหลายตัวมาก แต่เธอก็ไม่เข้าไปครับน้อง Queen ของเรา ให้พี่คิงตายนะเพราะว่าแกคงบาดหมางกับพี่คิงไว้มาก นะฮะ ก็ได้มา 80% ครับ2ดาวเรียบร้อย ได้ถ้วยมา7ถ้วยครับพูดถ้วยก่อนเลยแล้วก็ ทองก็ 400,000 กว่า น้ำม่วงก็ 200,000 กว่า ส่วนน้ำดำได้มาแค่ 824 เองครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปปล้นทั้งหมดนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ